สวัสดีค่ะ nacha Happiness ค่ะ ในส่วนที่สอง ดึงดูดความมั่งมีศรีสุข ในบทความลับสู่การมั่งมี หนังสือเสียง thesecret ผู้เขียนรอนดาเบิร์นค่ะ เรามาอ่านต่อกันนะคะ ในส่วนที่สอง ดึงดูดความมั่งมีศรีสุข เหตุผลเพียงข้อเดียวที่คนเราไม่มีเงินพอก็คือเขาปิดกั้นเงินทองไม่ให้ไหลมาเทมา ด้วยความคิดของเขาเอง ความคิดความรู้สึกหรืออารมณ์ด้านลบทั้งปวง จะขัดขวางสิ่งดีๆ ไม่ให้เข้ามาหาคุณ และนั่นรวมไปถึงเงินด้วย ไม่ใช่ว่าจักรวาลซ่อนเงินไว้จากคุณ เพราะเงินจำนวนที่คุณต้องการนั้นมีอยู่แล้ว แต่คุณมองไม่เห็นเอง ถ้าคุณมีเงินไม่พอ นั่นเป็นเพราะคุณกำลังสกัดกั้นการไหลมาของเงินด้วยความคิดของคุณเอง คุณจะต้องปรับสมดุลความคิดด้วยการเปลี่ยนจากที่คิดว่าขาดเงิน มาเป็นคิดว่ามีเงินเหลือเฟือ จงคิดถึงความมั่งมีศรีสุขมากกว่าคิดถึงความอัตคัดขัดสน แล้วคุณก็จะได้ปรับสมดุลความคิดใหม่ เมื่อคุณขาดเงิน นั่นคือความรู้สึกอันแรงกล้าที่เกิดขึ้นในตัวคุณ และดังนั้นด้วยกฎแห่งการดึงดูด คุณก็จะดึงดูดสภาวะขาดเงินมาสู่ตัวคุณเพิ่มขึ้นอีก ฉันขอพูดจากประสบการณ์เรื่องเงินเงินทองทอง เพราะก่อนที่ฉันจะค้นพบความลับ ฝ่ายบัญชีของบริษัทบอกฉันว่าปีนั้น บริษัทเราขาดทุนย่ำแย่ และภายในสามเดือนอาจจะต้องปิดกิจการ หลังจากที่ฉันทุ่มเททำงานหนักมาตลอดสิบปี บริษัทของฉันกำลังจะหลุดลอยไป และในขณะที่ฉันขาดเงินมากอบกู้กิจการ อะไรๆก็เลวร้ายลงทุกที และทำท่าจะไม่มีทางออกเสียแล้ว แล้วฉันก็ค้นพบความลับ จากนั้นทุกอย่างในชีวิต รวมทั้งสภาพบริษัทของฉันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เพราะฉันเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ในขณะที่ฝ่ายบัญชีของฉันยังคงคิดแต่เรื่องตัวเลขวุ่นวายไม่เลิก ฉันรวมศูนย์ความคิดจิตใจไปที่ความมั่งคั่ง มั่นคง และความอยู่ดีกินดีของทุกคน ฉันรู้เต็มอกว่าจักรวาลจะต้องนำสิ่งต่างๆมาให้ฉัน และผลลัพธ์ก็เป็นจริงตามนั้น จักรวาลมีวิธีการที่ฉันเองก็นึกไม่ถึง มีบางขณะที่ฉันเกิดความกังขา แต่เมื่อเกิดความสงสัย ฉันก็รีบขจัดความรู้สึกออกไปจากใจทันที แล้วรวบรวมความคิดไปที่ผลลัพธ์ขั้นสุดท้ายที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณที่ได้รับ ฉันรู้สึกปลื้มปิติและฉันเชื่อ ฉันอยากจะบอกเคล็ดลับในการเข้าถึงความลับนี้ให้คุณรู้ เส้นทางลัดสู่สิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนาในชีวิตก็คือ จงมีและรู้สึกมีความสุขเสียตั้งแต่บัดนี้ นี่คือหนทางที่รวดเร็วที่สุดที่จะชักนำเงินทองหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตคุณ จงส่งความรู้สึกปลาบปลื้มปิติและความสุขให้แผ่กระจายไปสู่จักรวาล เมื่อคุณทำได้อย่างนี้ คุณจะดึงดูดทุกทุกสิ่งที่จะนำความยินดีปรีดากลับมาสู่คุณ ไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น แต่เป็นทุกๆอย่างที่คุณต้องการเลยละ คุณจะต้องส่งสัญญาณออกไป เพื่อนำสิ่งที่คุณต้องการกลับมา ในขณะที่คุณส่งคลื่นแห่งความรู้สึกเป็นสุขออกไป คลื่นเหล่านี้จะถูกส่งกลับมายังคุณในลักษณะของภาพและประสบการณ์ในชีวิตคุณ กฎแห่งการดึงดูดจะทำหน้าที่สะท้อนความคิดและความรู้สึกเบื้องลึกที่สุดของคุณกลับมา ส่วนที่สอง ดึงดูดความมั่งมีศรีสุข ณชา Happiness พบกับส่วนที่สามในส่วนถัดไปค่ะ กับความลับสู่การมั่งมี The Secret Rhonda Byrne